ครับ สำหรับมื้อนี้ได้มาเช็คเครื่องปั่นไฟให้ฟาร์มลุงสวัสดิ์ นี่บ่อแก๊ส บ่อแก๊ส บริเวณฟาร์มโดยรอบ ส่วนหนึ่งเครื่องยนต์ก็กำลังทำงานอยู่นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันโซล่า ได้นำมาดัดแปลงใส่กับแก๊สขี้หมูเนี่ยครับ เพื่อมาปั่นกระแสไฟฟ้าใช้ในฟาร์ม มื้อนี้ก็ได้มาเช็คระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องยนต์ครับ ท่อแก๊ส ต่อออกจากบ่อแก๊สมาเข้าเครื่องยนต์ เครื่องยนต์กำลังทำงานอยู่นี่ครับ กระแสไฟฟ้าที่ใช้งาน นี่จะเป็นระบบกรองแก๊ส ระบบถังกรองแก๊ส ให้แก๊สมันสะอาดขึ้น เพื่อเครื่องยนต์ที่ทำงานได้